กับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม YVG กันอีกแล้วนะครับผมถ้าเกิดวันนี้เนี่ยผมพูดเสียงดังไปหน่อยก็ขออภัยจริงนะ เพราะผมกลัวทุกคนฟังผมไม่รู้เรื่อง อันนี้ผมก็ได้มาจำลองการเป็น Clean Imposter ที่เนียนที่สุด คือ โอเคนะผมเดี๋ยวผมดีโชว์ก็คือ ทุกคนกดไปที่ตะขอหัก แล้วกดไปที่ตรงเอ นั่นก็คือการล็อกปุ่ม นั่นเอง ซึ่งใครก็ได้โหวต ไม่ได้นะ ซึ่งมันก็ช่วยโอ้ นี่ครับผมรออะไร นี่วิ่งมาเป็นปูน โอเคนะผมผมได้ทำการโชว์ความเนียนก็คือ เวลาที่คุณฆ่าคุณต้อง วิ่งหนีไปให้เร็วที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โหทันได้ไงเนี่ย ฮะ อ๋อ โอ้ไม่อะผม อะไรกันนะ เอ้าโมโหทำไมอะ โอเคนะผมสีส้มคือเพื่อนผม ตอนนี้เนี่ยสีแดงยัง บอกว่าเขาไม่ใช่ Clean Imposter นั่นนะ แต่ผมคิดว่าในแมปนี้ไม่น่ามีคนเชื่อ งั้นผม ขอโหวตสีแดงเพราะผมอยากให้สีแดงหายไปจากโลกนี้ พวกเราโหวตกัน คือตอนนี้สีม่วงโมโหมากแล้วนะครับผมดู ดูจากสีหน้าของเขาเนี่ยโคตรงง หลังจากนั้นเนี่ย สีเหลืองก็มาอธิบาย ให้แบบ สีม่วงใจเย็นนะ ทำไมไม่ปล่อยให้โมโหแล้วหัก คอสหนึ่งเลยอะ คือสีแดงก็บอกว่าเขาไม่ใช่ Clean Imposter ไงฟังไม่รู้เรื่อง ผมก็ฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยมันก็ยิ่งอ่านยากกว่าเดิมนะ ภาษาไทยก็อ่านยากแล้วนี้ หนักกว่าเดิม ไว้เวลาหมดพอดีเอ้ยอย่า เยอะ มี คนโหวตเยอะที่สุด เทปละบ๊ายบาย โอเคนะครับผม ตอนนี้เนี่ย ไฟของที่นี่เนี่ยยังไม่เปิดนะเขาไม่มี ไฟ โอเคนะครับผมทุกคน ล็อกปุ่มโหวตประท้วงเวลา โอเคนะครับผมผมว่า ดิฆ่าเนี่ยผมได้ใช้แผนซ้อนแผน นั่นก็คือผมนั้น ดิฆ่าสีดำและใส่ร้าย ฝ่ายหนึ่งนะผม โอเค ผมตามเขามา แล้วจากนั้นก็ หัก คอแล้วโหวต <laughs> แล้วผม ก็บอกว่าคนที่เป็น impostor นั่นก็คือ สีไงล่ะ โดนม่วงกดแล้วบอกว่าใครคือ impostor เลย นี่ผมก็จะบอกว่า ก็สีไงเรามีปัญหาหรือไง แล้วผมทำการ ที่ดีโหวตสีชมพู เพราะแผนผมต้องไม่พลาด นี่คือผมโหวตด้วยนะ เนี่ยแผนซ้อนแผนมัน เก่งกัน ไปครับผม โอเคนะผมม่วงเริ่ม โกรธสีชมพูมากนะนะ โอ้โหภาษาไทย แต่ว่าผมชอบแบบ มีเสียงมากกว่านะผม แบบชอบชอบอ่ะ ก็มันสะดวกได้ไม่ต้องแบบ มาลุ้นนะ ว่าคำพูดของเขาคืออะไร รอไม่เวลาหมด ผมไม่อยากโดนโหวตเลยอ่ะ คนต้องแบบไปเป็นคินพอส สีชมพูโดนโหวต โอเคนะผม ไงทุกคนหล่อเท่ไหม ที่หนึ่งในนั้นที่เป็น impostor นั่นก็คือ ผมเอง ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง